ตัวอย่างต่อไปนี้เป็นตัวอย่างในเรื่องของตัวแปรสุ่มและการแจกแจงความน่าจะเป็นนะครับในหัวข้อการแจกแจงทวีนามนะครับซึ่งวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอที่ต่อจากวิดีโอก่อนหน้านี้ซึ่งได้ทําการนะครับเฉลยไปแล้วสข้อนะครับซึ่งตัวอย่างนี้วิดีโอนี้จะขอต่อที่ข้อ3และข้อ4นะครับต่อจากข้อ1ข้อ2เลยนะครับข้อที่3นะครับจากการที่เรา ดูจากโจทย์แล้วนะครับเขาให้ตัวตัวแปรสูม x เนี่ยคือจํานวนครั้งที่ลูกเต๋าขึ้นแต้ม5นะครับอ่าซึ่งจากการทอดลูกเต๋าที่ยังตรง1ลูก7ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นจํานวนครั้งที่ลูกเต๋าขึ้นแต้ม5เนี่ยจากการทอด7ครั้งเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาเขียนแสดงการแจกแจง,จงข้อใ้เป็นของตัวแปรสูม x นะครับในข้อ3 แต่เขาให้แสดงในรูปของตารางได้ครับเพราะฉะนั้นต้องแสดงออกมา2ลักษณะนะครับเหมือนที่เราเคยทํามานะครับจงเพราะฉะนั้นเราต้องหาความน่าจะเป็นของแต่ละเออค่าที่เป็นไปได้ก่อนถูกไหมครับเพราะฉนั้นข้อ3เนี่ยอันดับแรกก่อนเราต้องหาอะไรก่อนค่าที่เป็นไปได้ต้องบอกก่อนว่าค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x เนี่ยคืออะไรก็คือจากการทอดลูกเตา๋านะครับอ่าทอดลูกเตา๋าทั้งหมด1ลูก7ครั้งเนี่ยต้องการจํานวนครั้งที่ลูกเต๋าขึ้นแต้ม5 พราะฉะนั้นถามว่าความน่าจะเป็นใช่ไหมครับความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋านะครับที่ลูกเตา๋าขออภัยครับค่าที่เป็นไปได้นะครับขอในุเป็นนี่คือสิ่งที่เราจะหาอยู่และแต่เราต้องบอกก่อนว่าค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่มเนี่ยมีอะไรบ้างค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x มีอะไรบ้างก็คือ มีโอกาสเกิดขึ้นได้กี่ครั้งบ้างครับของตัวแปรสูม x ใหญ่มีโอกาสเกิดขึ้นได้กี่ครั้งบ้างก็คือสูครั้ง1ครั้ง2ครั้งจากการโยนทั้งหมด7ครั้งเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสจะขึ้นแต้ม5เนี่ยก็คือตั้งแต่สูงครั้งไปจนถึง7ครั้งเลยใช่ไหมครับ7ครั้งเลยก็คือสูงสุดก็คือโยนแล้วเจอขึ้นแต้ม5เนี่ยลูกเต๋าขึ้นแต้ม5้เนี่ยเครั้งเลยทั้งทั้งการโยน7ครั้งนะครับ แล้วก็ต่ําสุดก็คือ0ูนถูกไหมครับก็คือโยนยังไงเจ็ดครั้งก็ไม่ขึ้นเต็ม5เลยนะครับอ่เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาความน่าจะเป็นเพื่อเอาไปแจกแจงความน่าจะเป็นเพราะฉะนั้นก็จะหาความน่าจะเป็นเนี่ยนะครับซึ่งก็มีสูตรมาจากไหนสูตรข้างบนนะครับในการหาความน่าจะเป็นในแต่ละค่าที่เป็นไปได้แต่ละครั้งนะครับตามค่าที่เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้น P ของเราจะหาอะไรบ้างก็มี P x ใหญ่เท่ากับเริ่มจากค่าทิมไปได้ค่าแรกคือศูนย์นั่นเองแสดงว่า x เล็กของเราคืออะไรครับจากสูตรนะครับ x ของเราก็คือ0ูนั่นเองถูกไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็แทนตามสูตรเลยก็คือ n n คือ7ครั้งนะครับจากการทอดรูกเต่า7ครั้งนะครับทั้งหมดเอาแค่ขึ้นขึ้นอะไรครับขึ้นแต้ม5ศูนย์ครั้งนะครับและค่าสําเร็จของมันก็คืออะไรครับ1ส่วน6ถูกไหมครับค่าสําเร็จที่เราหาไว้นะครับก็คือ1ส่วน6ในการขึ้นแต้มับและ ถ้าไม่ขึ้นเต็ม5ก็คือ5้ส่วนหก็คือ1ลบอะไรครับ1นลบพเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นเอ็กซก็คือกำลังศูนย์ก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็น5้ส่วนหคือผลลัพธ์ไม่สำเร็จนะครับยกกำลัง n อลบเก็คือ7จลบศูนย์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปคำนวณน,นะครับไปคานวณซึ่งคำนวณค่ามาแล้วนะครับตามตามาคูณได้เลยนะครับคูณทั่วไปได้เลยก็คือได้ศด ประมาณนะครับ0 2 7 9 0 8ออันนี้คือค่าโดยประมาณนะครับอ่าประมาณนี้นะครับนี่คือความน่าจะเป็นของกรณีที่ x เท่ากับ0คือจะขึ้นแต้ม5เนี่ยนะครับ0ูนย์ครั้งจากการโยน7ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นอันต่อไปเราก็หาให้หมดเลยคือ x เท่ากับอะไรครับแจกแจงออกมาให้หมดคือ x เท่ากับ1เห็นไหมครับ x เท่ากับอะไรครับ2นะครับก็ตามตัวค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับซึ่งมีอยู่7เพราะนั้นเราก็จะหาไปจนถึงอะไรครับ ถึง7นั่นเองนะครับอันนี้ก็ไล่ไป x เท่ากับ4ใช่ไหมครับไล่ไป px เท่ากับ5นะครับ px เท่ากับ6 px เท่ากับ7็ก็คืออันสุดท้ายใช่ไหมครับเราก็แทนตามสูตรข้างบนนี้นะครับที่สูตรทั่วไปตรงนี้ก่อนนะครับที่เราเห็นตรงนี้คือความน่าจะเป็นนะครับที่ x เท่ากับ x เล็กนั่นเองนะครับเพราะนั้นอ่ะไล่แทนเลยอันนี้ก็จะเป็น7เลือกศนย์ ถูกอ่ะเจ็ดเลิกหนึ่งนะครับขออภัยก็คือ n เลิกอกซนะครับตามสูตรเลยนะครับ p ก็คือ1นึส่วนหกยกกำลังนะครับอ่าตรงนี้เท่าไหร่ครับ x ก็คือ1ถูกไหมครับแล้วก็5้าส่วนหกยกกำลัง7จลบหถูกไหมเจ็ดลบหก็คือได้6นั่นเองนะครับโดยประมาณอ่ะเพราะนั้นคำตอบได้โดยประมาณ0.390714นะครับอันนี้คือโดยประมาณต่อไปครับ p x เอ็กกสองก็ทำในทำนองเดียวกันอ่ะเพราะนั้นจะทำอย่างรวดเร็วนะครับ7เลิกส 1นส่วนหนะครับยกกำลัง2 5งหส่วนหกยกกำลังเท่าไหร่ครับ7จลบสก็คือกำลัง5นะครับคือกำลัง5นะครับอ่ะซึ่งผลลัพธ์ที่ได้อยู่ที่0.23 4429สองนะครับอันนี้โดยประมาณนะครับ3 2 3 4 4 2 9นะครับอ่ะต่อไปอย่างรวดเร็วเลยเเลือก3แทนตามสูตรเลยนะครับ1นส่วนหกกำลัง3 5มหส่วนหกยกกำลัง7จลบสนั่นเองถูกไหม ราะนั้นโดยประมาณเท่าไร่0.78 0.078 143นะครับดยประมาณนะครับ x เท่ากับ4บ้าง x กบ้างก็คือเลือก4นะครับเลือก4นะครับ1ส่วน6ยกกำลังเท่าไหร่ครับ1ส่วน6ยกกำลัง4 5ส่วน6ยกกำลัง7ลบก็คือกำลัง3ถูกไหมครับเพราะนั้นค่าโดยประมาณคือ0.015 628อันนี้คือความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งจะไม่เกิน1นะครับอ่าไม่เกิน1อ่ะต่อไปครับ x เท่ากับห้าบ้างก็คือ7เลือก5นะครับ7เลือก5 1าหส่วนหกยกกำลัง5นะครับ5้าส่วนหกยกกำลัง7จลบหก็คือกำลัง2นะครับเพราะนั้นโดยประมาณนะครับใช้เครื่องคํานวณคิดได้เลยนะครับ0 0 1 8 7 5นะครับประมาณนะครับและต่อมาอันนี้ก็จะเป็น7เลือก6 1ึส่วนห ยกกำลัง6 5ส่วน6ยกกำลัง7ลบ6นะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้นะครับเพราะจากนั้นจะได้ประมาณที่0 0 0 0 1 2 5นอะครับอันนี้ค่าโดยประมาณและอันสุดท้าย x เท่าก,กับ7บ้างก็สุดท้ายเลยก็เป็น 7, เลืเก7เลยนะครับแล้วก็1ส่วน6ยกกำลังเท่าไหร่ครับยกกำลัง7 5ส่วน6นะครับยกกำลัง0นอันนี้ยกกำลัง7ลบ7นั่นเองนะครับ อ่ะเพราะนั้นเข้าสู่เครื่องคำนวณเลยละกันนะครับจะได้ค่าประมาณ0.0 0, 0 0 0 0แล้วก็4นะครับมีทั้งหมด6ตำแหน่งนะครับอ่ะอันนี้คือเจกแจงความน่าจะเป็นออกมาเรียบร้อยนะครับในข้อที่3จากค่าที่เปลี่ยนไปได้ที่เราหาได้มีทั้งหมดอยู่0ถึงเนะครับเพราะนั้นนี่คือความน่าจะเป็นนะครับเพราะนั้นในการหาความนี่เป็นเราก็แทนในสูตรตรงนี้ละกันนะครับขอ,อลงสีสีเหลืองไว้ให้นะครับอันนี้คือสูตรที่เราหา ความน่าจะเปลี่ยนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแทนตามสูตรเลยแล้วก็คำนวณนะครับตามสูตรที่เขาให้ไว้นะครับโดยตัวนี้จะเป็นเรื่องของการการจัดหมู่นะครับก็คือ7เลือก0ูนนั่นเองนะครับอันนี้ที่เราเรียนในเรื่องของความน่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับคำนวณได้เลยนะครับเเลือกหนึ่งเลือกสองไปจนถึง7เลือก7นะครับแล้วก็คูณกับ1น่วนยหกยกกาลังศูนย์หนยหกยกกำลังเลบศูนย์คูณไปตามนั้นเลยนะครับก็จะได้ค่าประมาณตามนี้เพราะฉะนั้นเราจะเอาค่าที่เป็นไปได้หรือ ขอภัยครับเอาความที่เป็นที่เราหาได้นะครับมาแสดงนะครับในรูปของตารางนะครับเพราะนั้นมาแสดงในรูปตารางจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับเพราะนั้นตารางของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะยังไงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งก็คือตารางที่นะครับตารางที่แสดงการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x ในข้อนี้นะครับก็จะออกมาในรูปนี้นะครับเพราะฉะนั้น x คือ,อะไร x ก็คือค่าที่เป็นไปได้ช่องแรกนะครับเหมือนที่ที่เราเติมนะครับเพราะฉะนั้นค่าที่เป็นไปได้มีอะไรบ้างก็เมื่อกี้ที่มีก็มี0ไปจนถึงอะไรครับ7นั่นเองเราก็เขียน0 1นย์5 6และ7นะครับก็ใส่ตามช่องตารางไปและช่องที่2ข้างล่างนะครับถัดมาก็เป็นช่อง,องความที่จะเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราก็เอาความที่เป็นที่เราคำนวณได้ทั้งหมดตรงนี้นะครับมาใส่ในตารางก็กลายเป็นตาราง แสดงการจแจกแจงความนี่เป็นตัวไปสุ่ม x ข้อนี้นั่นเองนะครับเพราะนั้นขออนุญาตเอาตัวนั้นมาใส่เลยนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น0จุดเท่าไหร่ตัวนี้นะครับก็ไล่ไป0.27ใช่ไหมครับ9082อ่าตรงนี้นะครับ,ร 27, ใ,รบ,รรบใส่เข้าไปนะครับและตัวหัดมาก็จะกลายเป็น0จุดเท่าไหร่390714 0.390714นนะครับ ปีมาใส่เลยก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น0.23ใช่มั้ยครับ C429 ตรงนี้อันที่3ก็จะกลายเป็น0.078 7, อ,7 8, อีกทีนึง143เอามาใส่ในตารางเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น0.015628และของอ่าวามนี้เป็น5ก็คือ0.001875นะครับ ที่ x เท่ากับบ้าง x เล็กเท่ากับบ้างก็จะเป็น0 0 0 0 1 2 5และตัวสุดท้ายก็เป็น0 0 0 0 0 0 4มี05ตัวนะครับลำหน้านะครับอันนี้คือการเขียนในรูปของตารางแสดงการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x และโจทย์ให้เขียนในรูปกราฟด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกราฟของเราก็แกนอนนะครับบตัวอีกครั้งหนึ่งแกนอนคือค่าที่เป็นไปได้แกนตั้งก็คือค่าความน่าจะเป็น พวกนี้ก็เอาช่องแรกมาเขียนในแนวนอนใช่ไหมครับของตารางแล้วก็เอาความได้เปรียบมาเขียนในแนวตั้งถูกไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ทําสเกลตั้งแต่0.1 0.2 0.3และ0.4นะครับทำสเกลตรงนี้นะครับไหลขึ้นไปมากสุดของเราคือ0ูนย์จุดอะไรสามเนะครับตรงนี้นะครับศูนย์จุดสามเก้าเพราะนั้นเราก็ทําสเกลถึง0 4, นูนย์จุดสี่นะครับแล้วก็พอดลงไปขอใช้สีเขียวพอดนะครับอ่าที่ x ต้องลงตัว x เล็กก่อนก็คือ ค่าที่เป็นไปได้นะครับก็มี0 1 2ย์หนึ่งสองไลไปนะครับสาม6และ7นะครับเพราะนั้น0.27องจ่านโดยประมาณนะครับขอเขียนจุดลงไปโดยใช้สีเขียวนะครับ27ก็เราเหล่านี้นะครับอ่าเติมลงไป1ก็0.39ก็ขึ้นไปข้างบนเกือบจะถึง0.4แล้วนะครับจากนั้นตรง x เป็น2บ้าง x เป็น2นะครับค่าที่เป็นไปได้คือ2บ้างได้0.23ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณ นะครับเกิน0.2ไปนิดนึงนะครับต่อไปเป็น0.07โอ้ศูนก็คือต่ำกว่า1ลงมาละเริ่มจะใกล้อะไรเข้ามานะครับใกล้แกนนอนละนะครับ4ก็จะเป็น0.015ก็ใกล้เข้ามาอีกนะครับต่ำลงมาจาก0.1ลงมาอีกนะครับ5ก็เป็น0.00โอ้ใกล้อีกนะครับจากนั้น6 7ก็เกือบนะครับแต่ไม่ตัดนะครับไม่เกือบเข้าใกล้มากๆเลยนะครับอันนี้คือเป็นไงครับค่าที่เป็นไปได้อ่า x ข้างล่างนะครับแล้วก็ความได้เป็นคือแกนแกนตั้งนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือกราฟที่เราได้นะครับนี่คือกราฟที่เราได้อะนะครับอันนี้คือการเขียนแจกแจงในรูปของตารางและกราฟนะครับต่อไปไปดูข้อที่4นะครับข้อที่4ข้อ4ถามว่าจงหาค่าคาดหมายนะครับจงหาค่าคาดหมายนะครับความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x นะครับเพราะนั้นความแปรปรวนก็คือยกกำลังสองถูกไหมครับค่ามาตรฐานยกกำลังสองอ่ะเพราะนั้นเราไปดู ไปดูสูตรก่อนลวกันนะครับสูตรคืออะไรนะครับเอาตัวแรกก่อนข้อ4นะครับจ์ให้หาค่าคาดหมายเพราะฉะนั้นค่าคาดหมายมีสูตรว่าอะไรเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูสูตรก่อนนะครับสูตรก็คือค่าคาดหมายคือสัญลักษณ์นี้ใช่ไหมครับก็คืออะไรครับ n คูณกับ p ถูกไหม n คูณกับ p n ก็คือ7ครั้งใช่ไหมครับ p คืออะไรครับ ค่าของความสําเร็จก็คือ1นส่วนหนะครับนั้นจะประมาณที่1.17นั่นเองนะครับหนึ่เพราะฉะนั้นค่าคาดหมายค่าคาดหมายนะครับเวลาเราสรุปนะครับของตัวแปรสุ่ม x นะครับของตัวแปรสุ่ม x ใหญ่นะครับตัวแปรสุ่ม x ใหญ่นะครับตัวแปรสุ่ม x ใหญ่มีค่าประมาณนะครับให้เราเขียนว่ามีค่าประมาณเพราะที่เราคำนวณได้นี่เป็นการประมาณมาอีกทีคือ1.17ครั้งนะครับ เพราะนั้นม,มีโอกาสขึ้นแต้ม5เนี่ยตามค่าคาดหมายนะครับประมาณ1 1ครั้งนิดนึดหนึ่ครั้งนะครับในการในการอทอดลูกเต๋าครั้งนี้นะครับมีโอกาสจะขึ้นแต้มอะไรประมาณ1.17ครั้งขออภัยครับขึ้นจํานวนครั้งประมาณ1.17ครั้งขึ้นแต้ม5นะครับประมาณ1.17ครั้งนะครับอ่าต่อไปครับแล้วถ้าเกิดเราจะหาความแปรปรวนละ่ะความแปรปรวนมาจากค่าอะไรครับ ค่ามัดค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานยกกําลังสองนั่นเองเพราะฉะนั้นส่วนเบี่ยงเบนเนี่ยนะครับมันมีสูตรอย่างนี้ก่อนเพราะฉะนั้นขอลบตัวกําลังสองก่อนแล้วกันนะครับส่วนเบี่ยงเบนนะครับของตัวแปรสุ่ม x นะครับมีสูตรว่าอะไรครับ square root ใช่ไหมครับรากที่2ที่เป็นบวกนะครับของอะไรนั่นเองครับของ np แล้วคูณกับ1ลบ p อันนี้คือตามสูตรนะครับเพราะนั้นต้องจำสูตรให้ได้ก่อนนะครับอ่ะก็แทนตามสูตรเลยเท่ากับเท่าไหร่ครับ อันนี้หาอะไรก่อนส่วนบิงเบนมาตรฐานก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับเอางี้ละกันประยุกต์สูตรเลยละกันนะครับเพราะฉะนั้นหาว่าความแปรปรวนคืออะไรนะครับอันนี้คือค่าบิงเบนมาตรฐานเนาะแต่โจทย์ต้องการอะไรครับความแปรปรวนเพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการความแปรปรวนความแปรปรวนคืออะไรก็คืออ่าค่าบิงเบนมาตรฐานยกกําลังสองเพราะฉะนั้นอะไรหายไปรากที่2ก็เลยเหลือ N p คูณ1ลบ p อันนี้คือค่าความแปรปรวนที่จะได้เพราะฉะนั้นแทนตามสูตรเลย n คืออะไรครับ7ครั้งใช่ไหมจากการทอดลูกเต๋ n ครั้งก็คือ7ครั้งนะครับ p คือผลลัพธ์ที่สําเร็จคือ1นส่วนหกหลบ P ก็คืออะไรครับ5้ส่วนหคือผลลัพธ์ที่ไม่สําเร็จนะครับก็คูณเลยนะครับเพราะฉะนั้นคูณเลยได้ประมาณนะครับศูนยด้ดวยดวยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นอ่าเราก็สรุปเลยความแปรปรวน สิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับคือความแปรปรวนความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x เ,เลยนะครับของตัวแปรสุ่ม x ของตัวแปรสุ่ม x เราต้องตอบว,ว,ว่าอะไรมีค่าประมาณนะครับมีค่าประมาณนะครับเท่าไหร่ครับ0 9 7อ่าถ้าเป็นหน่วยของความแปรปรวนมักจะมีคำว่าครั้งแล้วยกกำลังสองด้วยนะครับอันนี้คือ ความแปรปรวนที่ได้นะครับและค่าคาดหมายที่ได้เพราะฉะนั้นคําตอบมี2อย่างก็คือค่าคาดหมายคือ1นึครั้งแล้วก็ตัวแปรสูงคือ0.97ครั้งยกกําลัง2ด้วยนะครับถ้าโจทย์ข้อนี้ถามว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่าไหร่ก็ใส่รากที่2ของ0.97เข้าไปนะครับก็จะตอบเป็นรากที่2ของ0.97นั่นเองนะครับถ้าเกิดถามอะไรครับถามส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับเพราะนั้นข้อ4ก็คือค่าคาดหมาย ก็ได้1.17ครั้งและความแปรปวนก็ได้0.97ครั้งกำลัง2นั่นเองนะครับ